Cherprang TV โอ้ย ขอไปเล่นสเก็ตบอร์ดก่อนนะ
อะไรนะ
ขอไปเล่นสเก็ตบอร์ดก่อนนะ
โอ้มาเล่นสเก็ตบอร์ดโอ้เล่นท่าอะไรเนี่ยโอ้โหท่านอนเออ
พ่อ พ่อคะหนูเล่นสเก็ตบอร์ดล้มค่ะ
เป็นไรลูก
เล่นสเก็ตบอร์ดแล้วไม่ใส่สนับเข่า
เหรอโอ้โห เงยไม่ยอมใส่สนับด้วยเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
โอ้ย ขอไปเล่นสเก็ตบอร์ดก่อนนะ
อะไรนะ
ขอไปเล่นสเก็ตบอร์ดก่อนนะแต่งตัวนะคะทางานแล้วก็มัดผมเสร็จแล้ว
แต่งตัวแล้วก็ทาหน้าแล้วก็มัดผมโอ้เรียบร้อยเลยแต่งตัวทาหน้ามัดผมเสร็จแล้วจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดเฮ้ยแม่หนูสั่งสนับเข่ากับสนับแขนไว้ให้น่ะรอก่อนไหม
เรียบร้อย
ไม่รอจะไปเล่นเลยเหรอ ไม่รอก่อนเลยเหรอเหรอลูกไปอ่ะสเก็ตบอร์ดปะ เล่นไหนอ่ะ จะไปเล่นหน้าบ้านหรือเล่นตรงนี้ โอ้มาเล่นสเก็ตบอร์ดโอ้เล่นท่าอะไรเนี่ยโอ้โหท่านอนเออเนี่ยน้องเฌอปรางอ่ะขอแม่หนูมาเล่นสเก็ตบอร์ดโดยที่ไม่รอสนับเข่าสนับแขนเดี๋ยวเขาจะมาส่งแม่หนูสั่งไปแล้วอยากมาหนึ่งสองสามจูดเอ้าอะไร ทับผมระวังด้วย มามาเลย เอาหนึ่งสองสาม มา จูด อาเฌอปรางเดี๋ยวแม่มานะ เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะอาเล่นไปนะคนเดียวนะ
พ่อ พ่อคะหนูเล่นสเก็ตบอร์ดล้มค่ะ
เป็นไรลูก
เล่นสเก็ตบอร์ดแล้วไม่ใส่สนับเข่า
เหรอโอ้โห เงยไม่ยอมใส่สนับด้วยเอา อุ้ย เลือดออกเลยเนี่ย โหเป็นแผลหัวเข่าเลยลูกนั่นไงนั่นไงพ่อบอกแล้วบอกให้รอสนับเข่ากับสนับข้อศอกก่อนแล้วค่อยเล่น เห็นไหมเกิดอันตรายจนได้อุบัติเหตุ
เป็นอะไรกันนะพ่อเป็นอะไรกัน
จะปางล้ม
เอาเฌอปรางลองล้มหมอเอาแม่บอกแม่จะไปเข้าห้องน้ำลูกแม่ปล่อยให้ลูกเล่นคนเดียว
เล่นสเก็ตบอร์ด พ่อก็ว่าแม่ไปไหนทำไมให้ลูกเล่นคนเดียว
เออแม่ไปเข้าห้องน้ำ
เออ มาทำแผลก่อนถ้างั้นน่ะเอานั่งลง
นั่นแม่บอกแล้วบอกแล้วว่าให้รอสนับเข่ากับสนับแขนก่อน
โอ้ เดี๋ยวพ่อไปเอา ไปเอาชุดทำแผลก่อนนะ
ไปเอาแอลกอฮอล์เออไปเอาชุดทำแผลมาทำแผลให้ลูกไหนแม่ดูสิลูก โอ้นี่เป็นแผลเลยไหนดูข้อศอกสิโอ้โหศอกก็เป็นแผล
ดูดิ นี่ เห็นไหม
อื
เล่น
ม
เด็กๆเล่นต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะต้องหาชุดเครื่องป้องกัน
อืม
อันนี้คือ
ใช่แม่หนูก็สะเพร่าเองแม่หนูไม่ยอมดู
เอา
อันนี้ของ
ลูก
ใช้
เออ
ของยายเสบมาก
ใช่แสบมากเลยเหรอเนี่ยอันนี้เป็นยาแบบไหนลูก
อันไหนยาไหนแสบมาก
เนี่ย
โอ
เดี๋ยวหาสำลีก่อ้นนะ
เบตาดีนแสบมากอ้าว
สำลีเราหมด
สำลีเราหมดหรือเปล่า เอาเป็นผ้าก๊อซก็ได้นะพ่อ
อันนี้มันเหมือนกันน่ะ
ฮะ
อันนี้มันเล็กเหมือนกัน
อ๋อ อันนึงมันเป็นยาแดงแล้วก็อีกอันนึงเป็นเบตาดีน ยาด้วยนะ เด็กๆห้ามเล่นนะเฌอปรางห้ามเล่นนะลูก ยาเขาเอาไว้ใส่แผลรู้ไหมคะ
มันแฉะมากเลยนะ
หรอ
อันนี้ไม่แฉะ
อืม หรอ
มาแล้ว เดี๋ยวเราต้องล้างแผลก่อนนะ
เออ
อันนี้คือแอลกอฮอล์
อ่ะเช็ดแผลให้สะอาดเลยพ่อ อู้อย่าไปฉีดตรงนั้นนะ เดี๋ยวลูกแสบเฌอปรางแสบไหมลูก
แสบไหมลูกอุ้ย อุ้ยแสบด้วยเหรอ
แสบไหม
โอ้เป็นแผลมันต้องแสบนี้เลยลูก
อืม
เห็นไหมล้างเลือดออกเนี่ยดู
อืม
ปลาทองกับเท้าหนู
หืม
กับเท้าหนู
หืม
ปลาทองที่ไหนเล่นสเก็ตบอร์ดล้ม
อืม ก็บอกแล้วว่าให้รอสนับเข่ากับสนับแขนก่อน โอ
อ้่าอันนี้
น่ะ ฉีดทำแผลกันเลย
โอ้ทำแผล
ติดอันเนี้ยมันติดอัน
โอ้ เนี่ย
เห็นไหม
ต้องมานั่งทำแผลเออ
โอ้
แล้วก็ติดพลาสเตอร์กันน้ำเลยนะ
เด็กดูด้วยนะต้องเด็กดูด้วยนะต้องระวัดระวังนะพ่อบอกไม่เชื่อบอกให้รอก่อนนะ
อืม แล้วก็
รอสนับแขนกับสนับเข่าก่อน
พ่อเวลาเล่นแบบนี้นะ
ทำไมไม่
ผู้ปกครองต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะ
ใช่
เพราะว่าเล่นสเก็ตบอร์ดน่ะแม่ว่า
ใช่เดี๋ยวทายาก่อนนะ
แม่ว่ามันก็อันตรายนะพ่อนะ เนาะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อืม มันเป็นล้ออ่ะ มันลื่นได้ตลอดเวลา
อันนี้มันแสบนะ อืมเห็นไหมต้องทายาเห็นไหม
อืม อ๋อ ทายา
แสบไหม
แสบ
โอ
ไม่แสบ โอ้เก่งค่ะ
้เธอปางเก่งนะต่อไปติดพลาสเตอร์แล้วก็เสร็จแล้วนะ
ติดพลาสเตอร์กันน้ำนะ เวลาอาบน้ำเออ
กันน้ำนะ
เวลาอาบน้ำจะได้น้ำไม่เข้าแผล
นี่
ถ้างั้นอันนี้เฌอปรางยังไม่ต้องเล่นนะลูกนะ เดี๋ยวเรารอสนับเข่ากับสนับแขนมาก่อนแล้วค่อยเล่นนะ โอเคนะ เออ บอกเพื่อนๆด้วย
นี่คือพลาสเตอร์กันน้ำ
อ่า
จากโรงพยาบาล
เฮ้ยอันนี้ซื้อมาจากเซเว่นหรือเปล่า
โรงพยาบาล
<laughs> จากเซเว่น
นี่นะเพื่อนๆติดไว้นี
เอ่อ ติดโดยไม่ลอกอันนั้นออกด้วย เขาต้องลอกอันสีแดงๆ
ไหน
อ่า มันจะมีพลาสติกใสๆ เออ ลอกออกด้วย
โอ๊ย
อ่ะ เดี๋ยวค่อยลอกก็ได้ เดี๋ยวลูกเจ็บ เดี๋ยวลูกเจ็บ เดี๋ยวแม่ลอกเอง อืม เอาข้อศอกมาให้พ่อติด เออ
โอ้
ติด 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 อ๋อ
อือหือนี่เห็นไหมเสร็จแล้ว
นี่ เสร็จแล้วทำแผลกันเสร็จแล้วค่ะ
เย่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 
ยังไม่ต้องเล่นนะลูก เดี๋ยวเราสนับเข่ากับสนับแขนมาก่อนนะ
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยสเก็ตบอร์ดอันเนี้ยมันลื่นดูล้อมันเนี่ย
อืม อืมอืม ใช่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 
เนี่ย ผู้ปกครองต้องคอยดูด้วยเด็กๆต้องคอยระวังต้องรอ
ใช่ ใช่
เซฟตี้ ชุด เซฟตี้ สนับเข่า
อ่า
สนับข้อศอกแล้วก็ถุงมือ
อ่า อ่า มีหมวกกันน็อกด้วยอย่างหนึ่งเออ
มีหมวกกันน็อกด้วย
เวลาล้มน่ะมือเราจะลงก่อนเราอาจจะเจ็บมือเจ็บ
โอ้ลองเดินที่เดินได้ไหมลูก
อืม
เอ้า
โอ้
ไม่ได้ป๋อเลยเฮ้ย เจ็บแบบไหนเนี่ย โอ้โห เออ อย่าเพิ่งรอสนับเข่าก่อนนะ
เจ็บแบบไหน เออ
อ่ะไป
วันนี้เราน้องเฌอปรางก็อยากบอกบอกว่าอยากมาแสดงละครให้เพื่อนๆดูว่าเวลา
ใช่
ที่เล่นสเก็ตบอร์ดแล้วไม่รอไม่ใส่อะไรนะ เซฟตี้ นะพ่อเนาะ
ใช่
เออไม่ใส่ เซฟตี้ อ่ะก็จะเกิดอันตรายแบบนี้จะเจ็บเป็นแผลแบบนี้น้องเฌอปรางบอกว่าอยากถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น้องเฌอปรางก็มาแสดงละครให้เพื่อนๆดูนะคะ
ละครสอนใจเตือนสติ
ว่า อ่าเตือนสติเด็กๆว่าอ่าเตือนพ่อแม่ด้วยก็เวลาเล่นสเก็ตบอร์ดหรือว่าเล่นของอะไรที่มันลื่นไหลแบบนี้ผู้ปกครองต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็เด็กๆก็ต้องเล่นแบบระมัดระวังแน่นอนระวังอันตรายให้ใส่ เซฟตี้ ทุกๆครั้งนะสำหรับเด็กๆที่หัดเล่นเนาะ
ใช่
โอเคค่ะฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ อะไรลูก
เพื่อน
มันเบี้ยว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวพ่อเอาออกให้
เอ้า
เบี้ยวอ่ะเบี้ยว
หนูมาแกะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้แม่แกะ
อ่ะแม่แกะให้อ่ะเดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนแล้วก็ จะได้จบคลิปมาจบคลิปก่อน
แล้วไปล้างน้ำไป
ไปจะได้ล้างน้ำเร็ว
มา
มา
พ่อจะเก็บพลาสเตอร์ทำไมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวติดใหม่จะถอดออก
อันนี้อันนี้อันนี้มันก็ยังติดอยู่ลูกอันนี้มันติดอยู่เนี่ยมันติดอยู่
เดี๋ยวจะถอดออก เดี๋ยวจะถอดออกแล้วก็ติดใหม่
<laughs> ดูนะดูนะพ่อกับลูกเขาทะเลาะกันแล้วเนี่ย ดูสิ พ่อกับลูกทะเลาะเบื้องหลังเบื้องหลัง <laughs> ไปแหละน้องเฌอปรางไปแหละอืม
มาเร็วจะลอกออกก็ติดใหม่ให้อันนั้นมันขาดแล้ว
นี่ มาแม่ติดให้ใหม่มาเร็ว
อันนั้นต้องเอาต้องต้องเอาไปซ่อม
มาแม่แกะออกให้แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแม่แม่ติดให้ใหม่
อันนั้นต้องเอาไปซ่อม
มา มาแม่ติดให้ใหม่ <laughs> ดูน้องเฌอปราง มา ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อือหือ